จากหัวมินิสปริงเกอร์ ปลอถอดเอาเอาหัวหมุนออก แล้วก็ปล่อยให้น้ำขึ้นบนแล้วก็ค่อยตกลงมา แบบนี้ดูเป็นละอองดีกว่า ได้รัศมีก็ ดีกว่า ดีกว่าไปใส่หัวหมุน
เดี๋ยวนี้ทางร้านเราจะมารีวิวชุดปั๊มน้ำนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำสามนิ้วสองใบพัดนะครับ ชนกับเครื่อง Iseki สามสูบยี่สิบแปดแรงม้านะครับ ตัวนี้เราเดินระบบให้พร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูรอบๆก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างในชุด ในชุดเราเนี่ยก็จะมีกรองอากาศนะครับ ท่อไอเสียสแตนเลส ถังน้ำมัน คันเร่งสแตนเลส ปั๊มติ๊กนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มติ๊กญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็เดินระบบน้ำมันให้ครบพร้อมใช้งาน แล้วก็ระบบไฟนะครับ กล่องไฟสแตนเลสพร้อมเกวัดโวลต์นะครับ แล้วก็หางปลา เป็นหางปลาดูดสี่ออกสามนะครับ พร้อมประตูน้ำนะครับ ตัวนี้คือลูกค้าเอาไปถึงก็ใช้งานได้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรแล้ว สองตัวนี้จัดส่งไปทางสุราษฎร์ธานีครับ ลูกค้าไปถึงก็แค่เสียบแบตเตอรี่ใช้งานได้เลยนะครับ ค่อนข้างจะประหยัดน้ำมันนะครับ ที่ลูกค้าเอาไปใช้งานจริง ก็เฉลี่ยแล้วชั่วโมงประมาณลิตรสองถึงลิตรครึ่งนะครับ แล้วแต่เร่งรอบนะครับ แล้วแต่การใช้งานว่าขึ้นสูงขนาดไหนนะครับ ตัวปั๊มเนี่ยที่เพจเนี่ยตีมาเฮดสูงสุดแปดสิบห้าเมตรนะครับ ตัวแท่นเนี่ยเป็นเหล็กอย่างดีนะครับ ไม่ต้องห่วงลูกค้าใช้ยาวๆได้เลยนะครับ แล้วก็ตั้งศูนย์อย่างดีนะครับ ย้อยเนี่ยเราใช้เลเซอร์ยิงมาตรฐานนะครับ ความจุกจิกแทบไม่มีเลยครับ เพราะเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องต้นกำลังโดยตรงเลย เป็นเครื่องสามสูบยี่สิบแปดแรงม้านะครับ ยี่ห้อเอซิกิ ทนทานครับ ถังน้ำมันก็จุสามสิบลิตรนะครับ สองตัวนี้ไปทางสุราษฎร์ธานีนะครับ เนี่ยสภาพเดิมๆนะครับ เครื่องสภาพเดิมๆไม่มีการบิ้วหรืออะไรเลยทั้งนั้น ก็คือลูกค้าไปถึงใช้งานได้เลย เติมน้ำมันเครื่องก็ใช้ได้เลยนะครับ ตัวปั๊มก็มีขนาดกระทัดรัดนะครับ งานเรามาตรฐานนะครับ ไม่ใช่ทำไปให้ลูกค้ากลับมาด่าหรือว่าเรานะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าจะบอกปากต่อปากนะครับ หม้อน้ำอีกอย่างเสริมให้นะครับ หม้อน้ำเนี่ยเป็นหม้อน้ำทองเหลืองนะครับ แล้วก็เป็นหม้อน้ำญี่ปุ่นล้างก่อนประกอบนะครับ ไม่ใช่มาเดิมๆก็คือใส่เลยไม่ใช่นะครับ อันไหนไม่ดีเราก็ทำให้ดีหมดนะครับ ยกเว้นอย่างเดียวที่ไม่ทำก็คือเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เราไม่ได้เปิดฝาสูบ ไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นนะครับ เดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ทั้งชุด ห้าหมื่นเก้าพัน บาทพร้อมใช้งานนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่ง ค่าจัดส่งเก็บปลายทางนะครับ